สวัสดีครับ เอฟ ซี สวัสดียามโอ้ยแฉะ โอ้ย ท้องดูท้องฟ้าครับ สีสดใสสวยงามลมหนาวมาแล้วครับ อากาศเริ่มเย็นแล้วดูท้องฟ้าดิครับ ตะวันตกดิน ท้องฟ้าสีสดใสสีสวยเลยครับ สีแดงเลย นี่ครับ ยามเย็น ลมหนาวมาแล้วครับออกมาข้างนอกนี่เย็นเลยครับ นี่ครับร้าน พี่สาวเผาหมดครับ เก็บปังกอยเผาแล้ว นี่ครับ ยามเย็น นะ เอฟ ซี สวยๆครับ ว่างๆเลยออกมา ลงคลิปสักคลิปครับ เมื่อวานนี้ไม่ได้ลง เครียดเรื่องน้ำ โอ้ยมันหนุนเข้าที่ถุน เหนื่อยกับมัน ว่าหลังบ้านน้ำมันดันเข้ามา เยอะ ท่อเธอดันเข้ามาหมด นี่ฮะพี่สาวเผาหมดแล้วครับ นี่ฮะ ร้านผมเล็กๆครับ เปิดอยู่กับบ้าน ได้มั่งไม่ได้มั่งฮะมาขายไม่ดีไม่ได้อยู่ในที่ชุมชน อยู่ประเด็นประเด็นแล้วแต่ลูกค้าจะโทรมาสั่งแล้วก็ส่ง วิ่งส่งเอาครับ ส่วนมากก็ไม่ค่อยมานั่งที่ร้านน้อยวัน นอกจากลูกค้าโทรมา จะมานั่งที่ร้าน นี่นะ บรรยากาศ ท้องฟ้ายามเย็นสวยมากครับ หกโมงกว่าๆมืดแล้วตอนนี้ ลมว่าวลมหนาวมาแล้วครับ นะ ต้นไม้ต้นหญ้าเยอะฮะอันนี้ อันนี้ก็กองเห็ดก็ยังไม่ทำอะไรเลยครับ ตอนนี้งานไม่เข้า ชมบรรยากาศไปเรื่อยๆนะครับนะท้องฟ้า สวย ต้นไม้ ฝากช่องพรชัยหมูกระทะด้วยนะครับ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านนะช่วยกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ นะคลิปนี้ก็ไว้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับบ๊ายบาย